สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ วันนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยอันขอเติมพลังก่อนค่ะแป๊บหนึ่ง สามีมา อุ้ย
Kitchen?
Just here, just here is okay.
Oh, here we need space. I clean up after here.
Because I want to put in the water also for drink whatever. ขออนุญาตค่ะ อันจะเปิดโซดาก่อนเพราะว่า อันอยากกินน้ำแดงค่ะพี่น้อง สิว่าให้ฟังเด้อเมื่อวานอันไปรับทำความสะอาด นอกสถานที่แล้วค่ะ เมื่อวานไม่ได้เปิดร้านใส่น้ำแดงแล้ว น้ำแดงโซดาค่ะพี่น้อง หิวหิว <laughs> กินซุมื้อหลายสิติดแล้วน้ำแดงโซดาเนาะ อันวังเสาร์นี่อันไปซื้อของเขาร้านเนาะ อันบัดนี้ ไปนอกมานี่ อันไปซื้อของเขาร้านอันจะให้ฟัง อันไปซื้อสั่งน้ำแดงโซดาเนาะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำแดงให้นิดเดียว แทบจะบ่มีรสชาติของน้ำแดงเลยค่ะน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่อีกก่อน เพราะว่านี่ขวดนึง <laughs> ต้องระวังกันกินหวานเพราะ ใส่อีกนิดนึง ใส่ให้นิดเดียวแล้วกันนอกนั้นก็สิเป็นน้ำแข็งกับโซดา อ๋อเขามาซื้อน้ำ โอเค ค่ะ อันจะบอกให้ฟังเนาะเมื่อวานอันไปทำความสะอาดเพราะว่าอันปิดร้านเมื่อวานเนาะค่ะ ขอเติมพลังก่อนค่ะพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวสิเหี่ย ให้เบิ่งหลายแห้งบ่ได้ ได้กินก็มีแห้งแล้วค่ะน้ำแดงโซดา อันจะบอกให้ฟังหลายรอบเราไม่ได้บอกก็ได้ เมื่อวานอันไปทำความสะอาดอยู่อำเภอราศีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตำบลสร้างปีอำเภอราศีเนาะพอดีเป็นบ้านของบ้านเมียฝรั่งฮอลแลนด์เนาะค่ะพี่น้อง อันก็ไปทำ สามคนคนละ6 ชั่วโมงเนาะ <laughs> ไปเฮ็ดสามคนคนละ6 ชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้องเพื่อจะแล้วเนาะกวาดพื้นถูพื้นกวาดยอกยอกยอกใหญ่เช็ดหน้าตอกหน้าต่างอย่างแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ว่าหมดซุอย่างเมื่อบ้านทั้งหลังอะไรเนาะค่ะเนาะ การลงมากันเหนื่อยค่ะเหนื่อยบัดนี้ อันบอกให้แฟนปิดร้านเนาะเพราะว่าอันบ่เปิดร้านเนาะเมื่อวานอันไปรับงานนอกเนาะค่ะพี่น้องรับงานทำความสะอาดเนาะ <laughs> งานทำความสะอาดของอันคิดชั่วโมงละ250เนาะค่ะ หรือว่า อัน อันคิดชั่วโมงละ250หรือว่าคันผู้ใดจะเฮ็ดแบบเหมาเอาก็ได้เนาะค่ะคันบ่เขาบ่อยากจ่ายเป็นรายชั่วโมงก็ตีราคากันแบบเป็นห้องเป็นหลังไปจั่งซี้เนาะแล้วแต่ความสกปรกของบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะนั่นแหละก็ถือว่า งานเข้ามาเริ่มหลายแล้วเนาะค่ะ because เพราะว่าคนเริ่มรู้จักหลายบัดนี้แต่อันก็จะพยายามที่แบบว่า จะเจียดเวลาไปเฮ็ดเอาเนาะเพราะว่า ร้านอาหารเราก็ตอนนี้เราก็จะเปิด4โมงแลงแต่มื้อใดเราว่างเราก็จะมาตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องหมายถึงว่าเฮ็ดเวียกหยังแล้วอยู่บ้านเราก็มาตอนเช้าคันมีคนมาซื้อก็ขายแบบนี้แต่บ่มีคนมาขายเราก็ ปกติเราก็เปิด4โมงแลงอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เติมพลังอีกก่อน มีแฮงค่ะพี่น้อง นี่คือสิเข้ามา เดี๋ยวอันตรงไงโอเค Where you want to sit here?
No, no.
อ่าโอเค <laughs> What's wrong with husband?
Ugh.
มาขี่นอนไปเพิ่นสั่งขี่รถตากแดด
Oh,
Darling.
I miss Switzerland.
ฮะ ปัญญานิกว่าคิดถึงสวิตเซอร์แลนด์
Yeah.
You want to go back Switzerland?
Oh.
No, <laughs> but you say you miss Switzerland.
Yeah, just joking.
Just joking, okay.
Kidding. Very nice here, Thailand.
I want Me too. I want miss Switzerland. คิด ถึงสวิต
I miss only one thing in Switzerland.
เมืองบอนนอนเลยค่ะพี่น้อง What you mean in Switzerland? Money?
The bank.
Bank.
Was so nice every time when I go to bank, they always give me one money.
อืม
Very nice bank in Switzerland.
นางเว้าอยู่ดีๆสงสัย เดี๋ยวเว้ากับสามีแล้วค่ะพี่น้อง Darling, how you like Thailand?
Very nice. Yeah, it's nice.
ชอบเมืองไทยไหม
Little bit hot now.
Little bit hot. Not little bit, very hot, darling. Hot like a burn.
But I like going with the scooter around here, exploring with the scooter, everything. Nice. With the scooter is very nice, actually.
เพิ่นว่า
No, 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 no. It's
เพิ่น ว่า
you have to understand, that.
Darling, I have to explain
Ah.
how people understand. อันว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นมากัน มักเมืองไทยแต่ว่าเพิ่นฮ้อนแหน่น้อยๆเนาะค่ะพี่น้องมักอันขี่มอไซค์เล่นๆชมนั่นชมนี่เนาะค่ะ
Mm. Yeah.
You want to have kid?
Yeah.
Baby?
Yes.
Baby. <laughs> Who take care the kid? You mean?
คอยเมืองลูกคันว่ามีลูกคอยเมืองลูกพอดีบ่ได้ไปบ่มีเงินซื้อข้าวกินหยัง วะ
Just a little one,
You take care because I have to go work.
At the 200 kilo.
If you have kids, you take care. If we have kids,
Mm.
then I have to go work to earn money.
Very good.
<laughs> เธอต้องดู Can you see little bit straight? เออ อ่าเนี่ย <laughs> มันนั่งหลังตรง <laughs> ยืนโอ้อดว่าเรายานิกบ่ได้พี่น้องเลย
Yeah, very hot here.
Handsome husband.
No, no, it was on
อ๋อพระสังกระจาย
since
You know พระสังกระจาย
since I did operation, not more so nice.
ไม่พระสังกระจาย
Buddha?
บุตรจะเป็นบุตรพระสังกระจาย like to eat พระสังกระจาย
Mm.
But love to eat.
No, me not.
Me not.
I don't like Thai food. I don't like Italian food. I don't like Falam food.
You don't like, but you eat a lot นะมันเว้าเล่นค่ะพี่น้องกินกินเก่งเก่ง
Mm. Oh, very hot.
Anyway, today I just yeah สนใจเล่ามาคุยกันว่าเฮานะคะพี่น้องเนาะ อันน่ะอันพยายามที่จะแบบว่าเฮ็ดงานให้หมายถึงว่าเฮ็ดงานแล้วก็เฮามีค่าใช้จ่ายหลายเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้สามีหมายถึงว่าสามีนั่งมาอยู่บ้านนั่งบ่มีงานเฮ็ดอันก็
Chai.
Darling หุบปาก <laughs> Relax อะไรครับ
Okay, I go to the psychologist here.
เอาไปใส่ก่อนนะจี
<laughs>
นอนสบายใจบ่มีลูกค้ากะเพิ่นกันนั่งเล่นนอนเล่นอยู่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง กะ มื้อวานนี่อันบ่อยู่เพิ่นก็ว่ามีลูกค้ามา ฝรั่งคู่หนึ่งเนาะค่ะอันคนไทยกับสามีฝรั่งแล้วก็ เพิ่นก็บอกเขาว่าเฮาปิดแล้วก็คนไทยก็มา <laughs> ลูกค้าสามคนเนี่ยค่ะเมื่อวานแต่ว่าเฮาบ่อยู่เนาะแต่ ก็อันไปเฮ็ดงานทำความสะอาดเนาะค่ะ คือแบบ พูดถึงงานทำความสะอาดดีบ่ดีอยู่ได้เงินดีเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าอันคิดชั่วโมงละ250แล้วก็ คันตกลงราคากับเจ้าของบ้านได้แบบรับเหมาเอาอันก็คิดราคารับเหมาเนาะแต่ว่า ถามว่าเหนื่อยบ่เหนื่อยค่ะพี่น้องเฮ็ดงานหยังก็เหนื่อยหมดแต่ว่าก็ขอให้มันได้เงินเนาะพอได้ ใช้ ซื้ออยากซื้อกินแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อีกอย่างสามีบ่มีงานเราก็ต้องเฮ็ดงานไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ที่ให้ได้เงินเข้ากระเป๋าเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าค่าใช้จ่ายหลาย ค่าใช้จ่ายหลาย ค่าน้ำค่าไฟแต่ละหม้องแต่ละหม้องแต่ละบ่อนเนาะหลายแต่ละเดือนค่ะ นี่เดือนนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดือนที่ผ่านมาค่าไฟบ่มาเพราะว่า เราใช้ไฟเกินขนาดแล้วแบบว่ากรมไฟฟ้าสงสัยจะสงสัยว่าเอ๊ะไฟมันรั่วหรือว่าไฟเป็นหยังเนาะนี่คือแบบมาแบบติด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 ถ้าเบิ่งว่าจะมาทบเทื่อเดียว2 เดือนเทื่อเดียวเลยเนาะค่ะถ้าเบิ่งว่าแจ็คพอตเท่าใด Next month ฮะ for electricity jackpot
Jackpot, yeah.
แฮงหน้าร้อนแฮงเปิดแอร์ เปิดห้องนี้แน่ เปิดห้องนั้นแน่กันอยู่ร้านกันลบไปงานกะ เปิดในครัวค่ะพี่น้อง เปิดในครัวแล้วก็ไปเปิดห้องนอนเมิดมื้อฮอดค่ำเนาะ ตั้งแต่อันแลงฮอดค่ำปานนั้นนางอยากอยู่เมืองไทยนางหนีจากแอร์บ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ต้อง <laughs> เปิดแอร์ตลอดเวลา เอาแต่เงินหาแต่เงินจ่ายค่าแอร์ให้เจ้า เดือนหนึ่งก็หมดหลายละพ่อใหญ่นิกฮะ I working to pay for aircon for you every month will cut the bomb
Thank you, darling. I love you very much.
but that's why ข้อยว่าอันว่าไปเฮาลบไปอยู่ยุโรปกันเถอะจั่งค่อยมันบ่ร้อนขนาดนี้บ่ได้เสียค่าแอร์ We have to go back to Europe because cheaper for the aircon.
You are my father.
<laughs> ว่าหยอกสามีค่ะพี่น้อง หัวโลนหมดละผมหล่น <laughs> ผมหล่นคักหล่นแน่ ผมก็หล่นอยู่แล้วหรือว่ากินผงชูรสหลายก็บ่จักเนาะค่ะพี่น้อง
I have just a good life. I can enjoy here, the bistro, the house.
You have good life ฝรั่ง have good life
I have to do.
not Thai why have good life <laughs> ผู้ใดว่าได้สามีฝรั่งสบายบ่แม่นเด้อค่ะ อาจจะแม่นคนอื่นแต่ว่าอันบ่แม่น <laughs> เฮ็ดงานอยู่ตลอดแหละค่ะพี่น้องอยู่ต่างประเทศอันก็เฮ็ดงานเนาะแต่ว่าเฮาต่างประเทศมันดีอยู่จั่งหนึ่งว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานตลอดเวลาเฮาก็มีเวลาท่องเที่ยวนำอันนี้ <laughs> อันได้เฮ็ดงานตลอดเดี๋ยวก็เพราะว่าเราต้องเฮ็ดงานเก็บเงินแหน่นิดหน่อยนำเนาะค่ะเพราะว่าอันนี้สิ้นปี สิ้นปีเราต้องกลับไปหาพ่อปู่แม่ย่าอยู่อิตาลีเนาะถ้าเบิ่งว่าจั่งใดจะไปบ่ก็อาจจะไปเนาะเพราะว่าต้องไปเยี่ยมปู่เยี่ยมย่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็มีธุระนำเนาะค่ะ <laughs> ต่อสู้ดิ้นรนค่ะพี่น้อง เพื่อจะได้อยู่รอดแต่ละวัน เวียกก็หลายงานก็หลายอยากมีจัก10ล้านนี่ค่ะพี่น้องเนาะอันว่าอันสิอยู่กิน อันกินน่ะมันหน้าร้อนเนี่ยอันกิน5-6มื้อติดกันละเมื่อวานน่ะอันไปทำความสะอาด อันลืมซื้อไปเนาะ อันลืมเอาน้ำให้ลูกบอยไป เนาะ อีกอย่างเวลาเฮาเฮ็ดงานทำความสะอาดเฮาจะบ่มีเวลาเนาะเฮาก็เร่งแต่นำงานเนาะ ตั้งแต่อันเปิดรับความสะอาดทำความสะอาดมานี่อันก็มี 3-4 งานแล้วเนาะ ทำความสะอาดอยู่ศรีสะเกษ โรงไอศครีม มาบ่แม่นโรงไอศกรีมเขาเปิดร้านขายไอศกรีมเนาะค่ะพี่น้องอยู่ถนนขุขันธ์แล้วก็ทำความสะอาดแฟลตให้ตำรวจเนาะค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านให้ ฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีอีก ศรีสะเกษโทรมาคือกันว่าจะให้ไปทำความสะอาด ให้ลูกสาวเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูกสาวเลี้ยงแมวเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าอันกะ เพิ่นโทรมา 3-4 มื้อแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะโทรกลับมาใหม่ถ้าถามลูกสาวว่าอยากเฮ็ดบ่เพราะว่าแม่จะเป็นคนจ่ายให้ <laughs> แม่อยู่จังหวัดหนึ่งอีกต่างหากเนาะพอดีเพิ่น search หาในอินเทอร์เน็ตเพิ่นเห็นนะคะพี่น้องรับทำความสะอาดศรีสะเกษ อันเขียนไว้หมดราคาเท่าใดแบบนี้เนาะค่ะ โอเค อย่าว่าโดนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกะมื้อนี้ก็บ่มีหยังก็มีแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอัปเดตชีวิต <laughs> แต่ละมื้อของอัน สิรอดหรือสิร่วงแต่ละมื้อถามว่าเหนื่อยบ่แต่ละมื้อก็เหนื่อยเหนื่อยค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ต้อง มันก็ต้องสู้ต้อง <laughs> สู้ต้องอยู่ให้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะค่ะพี่น้องบ๊ายบายรักษาสุขภาพพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมาเนาะค่ะอันก็จะพยายามอัปเดตชีวิตของอันเรื่อยๆเนาะ <laughs> ชีวิต วิถีชีวิตเนาะของเมียฝรั่งนี่สามีบ่ทันเกษียณค่ะพี่น้องก็ต้อง กลับมาอยู่เมืองไทยก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายค่ะพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ